เมื่อเคลือบกระจกแล้วเจอปัญหาใบปัดเสียงดัง หรือบางครั้งใบปัดก็กระโดด ใครที่เจอปัญหาแบบนี้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สาเหตุของปัญหานี้ก็คือความสกปรกที่อยู่บนกระจก เราทดสอบได้ด้วยการใช้ถุงพลาสติกใส่ที่มือ แล้วลองเอาไปลูบบนกระจกรถยนต์ เราจะรู้สึกถึงความสากและเม็ดฝุ่นต่างๆ นั่นแหละครับคือสาเหตุที่ทำให้เกิดเสียงดัง และปัญหาของใบปัดน้ำฝนที่กระโดด วิธีแก้ง่าย ๆ ก็คือ การใช้น้ำยาขัดสี มาเช็ดสิ่งสกปรกที่อยู่บนกระจกออก ก่อนการเคลือบกระจกรถยนต์นะครับสำหรับกระจกที่แนะนำให้เช็ดก่อนเคลือบ ก็มีทั้งกระจกหน้าและกระจกหลังนะครับ แล้วประโยชน์ของการขัดอีกอย่างหนึ่งก็คือ จะช่วยให้น้ำยาเคลือบกระจกติดได้นานขึ้น แล้วกระจกรถยนต์ก็จะใสสะอาดมากขึ้นด้วย หลังจากเช็ดทำความสะอาด เรามาดูสิ่งสกปรกที่อยู่บนผ้ากันนะครับ หลังจากขั้นตอนการขัดนี้ให้เราเช็คผลลัพธ์ด้วยการลูบด้วยถุงพลาสติกอีกครั้งหนึ่ง เมื่อรู้สึกว่าสะอาดเรียบเนียนแล้ว ก็ล้างรถด้วยน้ำสะอาดหรือแชมพูล้างรถ จากนั้นเช็ดให้แห้ง แล้วค่อยเคลือบด้วยน้ำยาเคลือบกระจกกันนะครับ เพียงแค่นี้ก็จะหมดปัญหาเรื่องใบปัดกระโดด และใบปัดมีเสียงดังได้แล้วครับ แล้วมาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ